เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะฮะวันนี้ก็เรามาอยู่ใน ROV กับผม Master Ben อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นตัวที่เขาว่าเป็นแทงที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะเล่นกันนะฮะ ซึ่งตัวนั้นก็คือเจ้าโอเมก้านั่นเองนะฮะผมก็ไม่รู้ว่า ทำไมถึงไม่ค่อยมีคนเล่นนะฮะไอโอเมก้าเนี่ยทั้งๆที่มันเป็นแทงที่แบบ โคตรเจ๋งนะ เราจะมาดูกันว่ามันเจ๋งแค่ไหนไอ้ยะฝั่งเรามีนักร้องด้วยนะที่นะ นะครับ เราก็กดก่อนขอแท้งขอแท้ง แท้งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครหยิบตัวเจ้าโอเมก้ามาเลยนะฮะน้อยมากๆส่วนใหญ่ก็ทาร่าที่เห็นบ่อยๆ นะครับโอ้โห mage 2เลยเหรอ โอ้ยตกใจหมด carry ไปแล้วนะ มีนามาแล้วก็มีนาอีกตัวหนึ่งนะครับนาทาร่า มันจะ damage น้อยไปนะทีมเราอะ carry 2เลยเหรอ นะครับโอเมก้าเนี่ยเร็วมากนะฮะ ฉายานี่รถถัง ดีๆนี่เองนะครับเดี๋ยวเราจะแทงให้เพื่อนไม่ต้องกลัว ซึ่งแบบเข้า fight ได้ง่ายแล้วก็หนีออกมาง่ายมากนะครับต่างจากแทงอื่นที่จะหนีค่อนข้างยากนะฮะ โอเมก้านี่ skill 1มานี่แบบเฟอร์รารี่เลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่ามันจะ work ขนาดไหน โอ้โทโร่ ไอโตโร่ไอควายนี่ <laughs> ไม่น่ายาก นึกว่าจะเจอทาร่าแล้วถ้าเจอทาร่าจะเล่นยากแม่งแข็ง เป็นแทงบ้าไม่รู้แม่งอย่างกับ fighter ฮะ นะครับฝั่งเราก็มีแวนเฮลซิงนะฮะ แล้วก็นัทยานี่ตัวโหด โอเมก้าซิลฟี่ยอนนะครับแล้วก็ฝั่งเขามีเฟนิกโตโร่ซูก้าเวล่านาครอสนะฮะ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ mage นะครับ mage ที่น่ากลัวเลยนัทยานี่น่ากลัวมากๆนะ ยิ่งเดินไปกับไอ้โลกินะโอ้โหแทบไม่ต้องสืบแม่งโดน stun แถมโดนนู่นนี่นั่นโอ้ตาย เป็นแทงก็ไม่ไหวเหมือนกัน โอเคนะฮะ หวังว่าแวนเฮลซิงกับยอนจะทำได้ดีนะฮะ เราจะแทงอย่างเต็มที่เต็มกำลัง จัดไปฮะ เราจะตามนี้เลยฮะ เป็นของแนะนำจับคู่ฮะอันหนึ่ง ก็จะเหมือนจะเน้นต้านทานเวทกับเกราะนะฮะไม่ได้ออกดาบอะไร ก็เราไม่จำเป็นหรอก เราเป็นแท้งไง ขอรับ damage อย่างเดียวแล้วก็หนีพาเพื่อนหนีดีกว่า แต่ mage ไม่ค่อยน่ากลัวฝั่งเขามี mage แค่ตัวเดียว นะเจอเฟนิก carry มานี่ ไอกระต่ายน้อย แต่มันก็น่ากลัวตรงที่มันโจมตีเราไกลๆได้เนี่ย นะถอยมาก่อน นั่นไง อะไรเจ๊อะไร อี กังฟูแพนด้าเหรอ ต้องมาช่วยข้างบนคนหนึ่งแล้วล่ะ ข้างล่างเฮ้ยข้างล่างไปแอบดันก็ได้นะข้างล่างไม่มีใครเลยเหรอ เฮ้ย ข้างล่างไม่เล่นกันเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไปยังวะ ไอซูก้ามันต้องไปฟาร์มหรือเปล่าหรือว่านาคอเขาฟาร์ม นาคอเขาฟาร์มนะฮะ ซูก้าก็ไปละ ระวังนะครับ รัฐยาเรา เฟนิกซ์มานี่มานี่มานี่ นี่ไงเรา อะไรเจ๊ skill 2นี่แรงเหมือนกัน โอเค อัพ1นำไปครับว่าจะได้หนีได้ ต้านทานเวทอ๋อ ควรออกรองเท้าก่อนแล้วกันไหม จะได้ไปฟาร์มช่วยเพื่อนไปไอเนี่ย ติดในตัดไป2 2 1โอเคตามสูตร ยอมไปฟาร์มทำไมวะ ไม่ฟาร์มเลนไม่ช่วยเพื่อน มาช่วยบนก็ได้นะ มึงมาช่วยบนก็ได้นะยอนนะ ไอ้บ้านี่โอ้โห ใครเร็วกว่ากันนะ ไอ้บ้า จะไล่กวดเราเหรอ เกินไปนะ ทำเกินไปแล้ว ก่อนเฟนิกซ์เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้เอา เดี๋ยวได้รู้เลย ดี first blood ไปแล้วฮะโอ้โห เอาสี่มาแล้ว เยี่ยมมากๆทีมเราเก็บไป2นะครับเฮ้ยนาคอสดีกว่า เฮ้ยเอาไงอะเอาไงอะนาคอส เอาไงอะยืนให้ตบเลย อะไรเจ๊ อะไรเราอะไรเราเฮ้ย อะไรเราเฮ้ยหนีเลย <laughs> อะไรเราคอส ไหวเหรอ ไหวเหรอนาคอส เพิ่งจะมีแค่โจมตีเร็วเองนะ เฟนิกซ์มึงเอาไงอะ โอ้ย เธอนั้นสูง เดี๋ยวโหบวกกันเร็วมากๆไม่อยากทิ้งป้อมตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวก่อนเฟนิกเดี๋ยวเฟนิกเดี๋ยวได้รู้เอา โอเคแล้วเราก็ออกนี้ครับออกเกราะนะฮะ เราบวกกับ carry นะฮะไม่ได้บวกกับ mage แล้วก็เกราะไปไม่ต้องออกต้านทานเวท ไปข้างบนเหมือนจะมีข้างเอาดิ กดดันไม่ให้มันไปฮะ กดดันไม่ให้มันไปช่วยเพื่อน เฟนิกมึงไม่ต้องไปอยู่กับกูนี่แหละ อยู่กับกูนี่แหละเฟนิกมึงอะ ไม่ต้องไปไหนหรอก ไม่ต้องช่วยเพื่อนหรอก <laughs> ค่าโหเหมือนเกมมันจะจบเร็วนะ ไอ้บ้าเอ้ย ขอแทงให้มันเอ้ยมาแทงมันมาช่วยแล้ว โอเคแทงมันกลับไปฮะเดี๋ยวเราต้องช่วยฮะจังหวะนี้แม่งมา3เลย ตบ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  ถอยไปเพื่อนถอยหนีหนีหนีถอยไปเพื่อนถอยไม่ต้องแล้วไม่ต้องถอยแล้ว อี เฟนิกยังไงล่ะ ไปกดดันเฟนิกต่อฮะมึงไม่ต้องช่วยเพื่อนหรอกวันนี้ อยู่บนห้องบนไปละดีแล้วนะครับแล้วก็ เป็นแบบ skill หนึ่งที่ผมชอบมากเลยเนี่ยไปอย่างเร็วอะ กลับไปเลนนี่แบบเร็วมากๆไปช่วยเพื่อนอะไรก็แบบโคตรเร็วฮะ จะบอกให้โอเมก้านี่แม่งเป็นแทงที่ดีฮะสุดๆเลย แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีคนเล่น เป็นแทงที่ถูกลืมนั่นเอง เฟนิกครับ เฟนิกบอกกูไม่ได้ทำอะไรกับเพื่อนเลยนะอุ้ยโทโร่มาโตโร่ โตโร่มาโตโร่ ไอทาโร่มานี่ ยังไงล่ะ อ้อมมาไหมตบในป้อมเลยปะล่ะ เพื่อนกูมาช่วยแล้วมึงโดนกูแน่ๆ เอาเวล่า เอาเวล่า มาดิ เวล่าตายไป โอ้โหตายแบบง่ายๆเลยอะ นิ่มขนาดนี้คนหรือขี้กันครับ เฟนิกเหรอ ฮึ พอเราเริ่มมี damage บ้างแล้วเฟนิกมันน่าจะสู้เราไม่ได้มั้ง มึงก็ออกมาหน่อยดิ เฮ้ยทีมเขาอะไรกันวะ ไปละเฟนิกไปละ เฟนิกบอกทนไม่ไหว กูไปละ อ๋อยังอยู่ เปิดโอกาสให้ไปช่วยเพื่อนไปไหม ไปไหมเฟนิก ของเรานำแล้วล่ะ โอ้โหนาทายาเขาเอาเรื่องเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งชนะดิวะยังไม่ได้ทำอะไรเลย อี ไปเก็บนาคอสปะ มันไปเก็บนาคอสปะ บูดีว่าเราจะบวกกับนาคอสได้ไหม เฮ้ยแวนเฮลซิงมานี่กำลังไป อีกนิดนึง กำลังไปฮิวให้ อะไรอะไรนาคอส อะไรพี่คอสโหเร็วเฮียไอคอสแม่งเร็ว ไอคอสมึงหมด skill แล้ว มึงหมด skill หนึ่งแล้ว มึงหมด skill หนึ่งมึงก็โดนมึงก็โดน หนีไปหนีไปสงสารสงสาร อ่าฮะแล้วออกนี้ต่อ ลด cooldown อ้าวแพนด้าเอาไงเอาไงหนีแพนด้ามึงหนีเลย โอ้ มากับโอ้ซิลฟี่ใจเย็น พี่ซิฟฟี่ เอาไงล่ะโตโร่โตโร่โตโร่ตาย เอานาคอสยังไงล่ะ เอาตายดีนาคอสนาคอสไม่รอดฮะบอกเลย นาคอสไม่รอดครับนาคอสไม่รอดฮะ โดนแค่ barrier ก็ตายแล้วอะ เฮ้ยยอนถอยมา ไปดันป้อมบนแล้วกันนะ เอายอมแพ้เลยอะคืออะไรอะ เอ้า โอ้โหเป็นเกมที่เร็วมาก ไอ้บ้าเอ้ยทีมเราแม่งโคตรโหดเลยนาทยาแม่งแบบเก็บรัวๆครับ เล่นไปกี่นาทีวะเนี่ยไม่ได้ดูเลย ไอ้บ้า ไม่ทำบ้าเลย โอ้โห จบกันไปอย่างง่ายดายนะครับเกมแค่ 7-8 นาทีเองครับ7นาที56วินาทีนะครับ โอ้โหโอเมก้าเรานี่แม่ง มันไม่เกี่ยวกับเรา <laughs> เรายังไม่ได้ทันทำอะไรมากมายนะครับทีมเขาเหมือนจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่แต่ทีมเรานี่แม่งแบบโคตรเข้มยิ่งกว่าชากาแฟ นะฮะโอ้โหโอเมก้านี่ผมว่าเป็นตัวที่เป็นแทงที่ดีในตัวหนึ่งเลยนะครับผมแนะนำให้แบบ ทีมไหนที่เล่นโอเมก้าเป็นนี่แบบจะมีโอกาสชนะสูงมากๆเลยนะพอๆกับทาร่า นะครับผม โอ้โหโอเคนะครับวันนี้ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับโอเมก้านะฮะผมยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปพี่เบนซ์เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่รักทุกๆคนไปก่อนนะฮะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับผมโอเควันนี้ต้องไปแล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผม